เวิ้งเถลิงแค้น บทประพันธ์โดยสุริยาทิศ ให้เสียงโดย Suri Story ตอนที่สิบ ผมนำมื้อเช้าเข้ามาให้ครับ คุณผู้หญิง แม้นวาดคืนสติจากนิทราเพราะเสียงเรียกนั้น หล่อนสะบัดไล่ความพร่ามัวจนมองเห็นแจ่มชัด แดนยืนถือถาดสำรับอยู่ใกล้ประตูห้อง คุณผู้หญิงงั้นหรือ ไม่ใช่แล้วกระมัง ฉันไม่ใช่แล้ว แม้นวาดอยากหัวเราะให้กับคำเรียกนั้น แต่หล่อนกลับอ่อนแรงเหลือเกิน คุณดูเพลียมากนะครับ ไม่สบายตัวหรือเปล่า แม้นวาดพยายามลุกนั่งให้ตรง หล่อนรู้สึกว่าโลกหมุนแรงเหลือเกินเมื่อเคลื่อนไหวไม่ระวัง สบายตัวก็ไม่หรอก ใจก็ไม่เหมือนกัน ถึงอย่างไรคุณก็ยังเป็นคุณผู้หญิงของผมอยู่ แมนวาดพิจารณาชายหนุ่มผู้ก้าวเข้ามาในห้อง อากัปกิริยาของเขานั้นยังคงสุภาพสำรวม ประหนึ่งเมื่อครั้งที่หล่อนยังเป็นคุณผู้หญิงของที่นี่อยู่ แมนวาดมองแล้วอดใจหาย ขบขัน และสมเพชตัวเองเป็นมิได้ เธอคงหัวเราะเยาะฉัน เอาสิ ฉันรอให้เธอทำอยู่ แดนวางสำรับเช้าลงที่โต๊ะข้างหัวเตียง เปิดฝาชามข้าวต้มแล้วจัดช้อนให้เรียบร้อย ก่อนจะถอยห่างไปนั่งที่เก้าอี้ซึ่งอยู่ไกลออกไป ในทุกการเคลื่อนไหวของเขา ยังบ่งบอกถึงความเคารพหล่อนไม่มีเปลี่ยน ผมไม่มีอารมณ์ขันพอที่จะนั่งหัวเราะเยาะคุณหรอกครับ ความรู้สึกเดียวที่ผมมีต่อคุณตอนนี้ คงเป็นความเวทนาเท่านั้นล่ะ ขอบใจนะ ที่เวทนาฉัน แมนวาดนั่งตัวโคลงเคลงอยู่บนเตียง น้ำตาไหลอาบแก้ม แต่เธอควรเวทนาเรือนแหวนมากกว่า เรือนแหวนตายไปแล้ว ตายไปด้วยฝีมือของอี แม้นวาดขยับตัวลงจากเตียง มือปัดถาดสำรับบนโต๊ะข้างเตียงลงจนหกเลอะนองพื้น เธอคิดเหรอ ว่าฉันจะกลืนอาหารพวกนี้ได้ลง หากฉันต้องตายอย่างผีผู้หิวโหย ฉันก็คงจะดีกว่าตายเพราะยาพิษ ยาพิษในอาหารของอีสีมาเนี่ย คุณแมนวาดครับ คุณกล่าวหาคุณสีมาศมาโดยตลอด ทางการก็ระบุแล้วว่าเป็นอุบัติเหตุ เรือของคุณเรือนแหวนล่มเอง แล้วเธอก็ว่ายน้ำไม่เป็น ซึ่งเรื่องนั้นคุณก็ทราบดีไม่ใช่หรือครับ แดนยืนขึ้น ออกโรงปกป้องคุณผู้หญิงอีกคนที่เขาเชื่อในคุณงามความดีของเธอผู้นั้นนักหนา ชะ ฉันคิดมาตลอดนะ ว่าเธอเป็นคนแสนดีนะแดน แต่ที่แท้จริงแล้ว เธอมันก็แค่คนโง่ อีหน้าโง่เอ้ย แมนวาดกระชากเสียงโต้ตอบ ใบหน้ากำแดงนั้นสั่นเทิมด้วยความแค้น คุณจะด่าว่าผมอย่างไรก็ได้ครับ เธอคงไม่คิดสินะ ว่าเพื่อนของฉันจะจมน้ำตายเองเนี่ย ก็ทางการระบุเช่นนั้นครับ พวกมันก็โง่เหมือนกันทั้งนั้นแหละ ผมจะออกไปยกสำรับใหม่มาให้คุณนะครับ แดนหันไปทางประตูห้อง ทว่าถูกรั้งไว้ด้วยเสียงเรียกของแมนวาดอีกครั้ง พวกมันอยู่อย่างสุขสบายดีกันหรือ คนถามมีรอยยิ้มประดับอยู่บนหน้า ราวกับจะรู้คำตอบดีอยู่แล้ว แดนไม่ได้ตอบคำถามนั้น แต่ก้าวออกไปจากห้องของหล่อน ด้วยท่าทีประหนึ่งว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่แม้นวาดมองตามไปอย่างสะใจนัก เพราะหล่อนรู้โดยแท้ <laughs> กูเตือนมึงแล้วนะอีสีมาศว่าที่นี่ไม่ใช่ที่ของมึง แมนวาดก้าวออกไปสู่ระเบียงด้านนอก เยี่ยมมองบ่าวชายซึ่งกำลังหามร่างอันไร้ชีวิตของนายเอี้ยงและชบา ซึ่งถูกห่มไว้ด้วยผ้าสีดำอีกไม่ช้า ทางการก็จะมาถึงที่นี่ แมนวาดยิ้มเยาะอย่างรู้ดี ว่าจะไม่มีใครสืบสาวเอาอะไรออกไปได้ เพราะนั่นไม่ใช่ฝีมือของคน เพียงแมนวาดมองไกลไปอีกหน่อย หล่อนก็จะได้เห็นเพื่อนรักยืนแสยะยิ้มตอบอยู่ตรงนั้น บนศาลากลางเวิ้งน้ำนั่น เพราะที่นี่เป็นที่ของเธอ จริงไหมแหวน แมนวาดส่งยิ้มให้เพื่อนรัก แล้วแววตาที่ส่อความพยาบาทก็ได้ส่งตอบไปด้วย เปี่ยม ฉันว่าเราไม่ควรอยู่ที่นี่ สีมาศเปรยอย่างวิตก ขณะเดินกระสับกระส่ายวุ่นวายอยู่ในห้องพำนัก ความกลัวบังคับให้จิตของเธอโกลาหล อยู่กับท่าทีที่เปี่ยมมองแล้วอดไม่สบอารมณ์เป็นมิได้ นี่คุณหนูจะพ่ายให้อีผีตัวนั้นจริงๆหรือคะ แล้วฉันจะเอาอะไรไปชนะ จำไม่ได้หรือคะ จู่ๆมันก็เคยหายตัวไปจากบ้านวรศักดิ์ชาตรี โธ่เปี่ยม ก็เพราะว่ามันมาอยู่ที่นี่ไง สีมาศร้อนใจและอยู่ไม่เป็นสุข เหมือนเดินอยู่บนกระดานไฟซึ่งชวนให้ยากแก่การยืนเฉยอย่างสงบได้ ขืนเราอยู่ที่นี่บ่าวอาจต้องตายทีละคนสองคน ทางการไม่มาหาเราทุกวันหรอกหรือเปี่ยม แล้วเมื่อไหร่มันจะถึงคราวเราล่ะ ฉันไม่ยอมหรอกนะ ฉันไม่ยอมตายเพราะมันแน่ ดิฉันก็ไม่ยอมหรอกเจ้าค่ะ แล้วเราก็จะไม่มีทางตายเพราะมันด้วย สีมาศสบหน้ากับเปี่ยม ถ่ายทอดความรู้สึกไม่เชื่อมั่นผ่านแววตาที่หวั่นกลัว เปี่ยมจะทำยังไง บนศาลาดิฉันเห็นว่ามีบางอย่างตั้งอยู่ เหมือนกระถางธูปกับที่ใส่กระดูกผี แล้วเปี่ยมจะทำอะไร ดิฉันก็จะทำลายมันเสียไงเจ้าคะ ไม่ได้นะ สีมาศท้วงเสียงหลง เปี่ยมจะลงไปที่สระนั้นไม่ได้ เปี่ยมไม่เห็นหรอว่าเอี้ยงกับชบาเป็นยังไง แล้วถ้าดิฉันไม่ได้ลงไปที่นั่นเพียงคนเดียวล่ะคะ เปี่ยมพรายยิ้มอย่างเหี้ยมเกรียม สายตาเบี่ยงมองไปทางห้องด้านนอก สีมาศสนเท่เพียงไม่นานเธอก็นึกได้ว่าเปี่ยมจะทำอย่างไร ดังนั้นเปี่ยมจึงไม่ประวิงเวลารอคอยอะไรอีก บ่าวชายหลายคนทั้งที่อาศัยอยู่ที่นี่แต่เดิมและเพิ่มเข้ามาโดยมาพร้อมกับสีมาศนั้น พวกเขาจำนวนหนึ่ง บุกเข้ายังห้องพำนักของแม้นวาดในย่ำค่ำวันนั้นเอง พามันลงไปที่เวิ้งน้ำด้านหลัง เสียงของเปี่ยมดังก้องไปทั้งตึกราวกับเสียงของปีศาจ แมนวาดผู้อ่อนระโหยโรยแรงเพราะปฏิเสธสำรับอาหาร หล่อนถูกคุมตัวลงมาโดยบ่าวพวกนั้น แดนยืนมองการกระทำอันอุกอาจของเปี่ยม แม้ตกใจแต่ก็เข้าขัดขวางอะไรเปี่ยมไม่ได้ เขาตรงเข้าไปถามเอาความจากสีมาศแต่นายหญิงของเขากลับไม่ตอบอะไร ได้แต่เดินหายเข้าไปในห้องของแมนวาด มุ่งออกไปยืนอยู่ที่ระเบียงใหญ่ของห้องนอน ราวกับรอคอยที่จะได้เห็นแผนการของเปี่ยมที่เวิ้งน้ำเบื้องล่างนั้นด้วยความลุ้นระทึก บ่าวชายผลักแมนวาดให้ทรุดหมอบอยู่ริมสระ เปี่ยมเดินเข้าไปกระชากผมแมนวาดให้กะโหลกหงายขึ้นมาเพื่อสบตา เพื่อนมึงร้ายนักใช่ไหม แต่มันคงไม่ร้ายเท่ากูละมั้ง เปี่ยมหัวเราะลั่นใส่หน้าคนที่กำลังจะหมดแรง เพราะว่ากูเนี่ยจะเป็นคนฆ่ามันเอง มันจะมาร้ายไปกว่ากูได้ยังไง จริงไหมอีแมนวาด อีเปี่ยม อีชาติชั่ว แมนวาดบริพาทออกมาได้เพียงคำเดียวก็ถูกเปี่ยมตบฉาดเข้าสุดแรง เปี่ยมหัวเราะร่าลั่นอย่างสาแก่ใจ กูจะชั่วให้มึงดู เปี่ยมหันไปทางบ่าวชายสองคนที่เดินตามเข้ามา มึงสองคนน่ะ ไปลงเรือที่จอดอยู่ตรงโน้น แล้วพายไปเอากระดูกอีผีชั่วนั้นมาให้กู แมนวาดได้ยินเช่นนั้นก็พยายามลุกขึ้น สายตาทอดไกลไปที่ศาลา อย่านะ อย่าทำอะไรเพื่อนกูนะ ไปสิพวกมึงยืนรออะไรอยู่ล่ะ เปี่ยมตะคอกเสียงสั่งบ่าวชาย ขณะที่บ่าวพวกนั้นยืนพะวักพะวงเพราะหวั่นกลัวฤทธิเดชของเรือนแหวน แต่กันนั้นเปี่ยมก็ได้พูดให้แน่ใจขึ้นอีกว่า ไม่ต้องขลาดขลาวไปหรอกตาพวกมึงน่ะ เพราะถ้าอีผีชั่วมันคิดจะทำอะไรมึงสองคนแล้วก็ กูจะทำให้รู้ว่ามันคิดผิดถนัด เปี่ยมดึงมีดเล่มคมที่เหน็บไว้ออกมาถือ ยิ้มมองแม้นวาดอย่างรู้แค้นรู้ชนะ กูจะแทงอีเวนนี่ให้จมเลือดเลย อย่านะอย่าทำอะไรเพื่อนฉัน แมนวาดพยายามลุกขึ้นแต่เปี่ยมพุ่งเท้าถีบโครมเข้ากลางหลังให้หล่อนคว่ำ เมื่อเรียวแรงมิอาจสู้กำลังของเปี่ยมได้แมนวาดทำได้เพียงกรีดร้องและตะโกนสั่งห้ามบ่าวชายที่กำลังจะพายเรือมุ่งไปสู่ศาลานั้น แดนอยู่บนระเบียงใหญ่ร่วมกับสีมาศเขาลอบเห็นรอยยิ้มอันเปี่ยมหวังของนายหญิง แล้วก็อดกลัวใจเธอเป็นมิได้ คุณผู้หญิงครับ คุณเปี่ยมคิดจะทำอะไรหรือครับ เปี่ยมจะนำกระดูกของเรือนแหวนไปให้หลวงพ่อ ท่านจะทำพิธีกรรม ทำลายดวงวิญญาณของหล่อนให้สิ้นเสีย แต่แต่คุณผู้หญิงครับ คุณต้องการครอบครองที่นี่มากเชียวหรือ สีมาศผินมองแดน รอยยิ้มบนใบหน้าจางลงเล็กน้อย แววตาเป็นประกายจากความสงสัย ทำไมหรือแดน เธอคิดว่าฉันไม่สมควรจะได้ครอบครองมันอย่างนั้นหรือ คุณผู้หญิงครับ หากว่ากันโดยทางการคุณผู้หญิงมีสิทธิ์ที่จะครอบครองมันโดยชอบธรรม แต่หากว่าว่ากันด้วย ว่ากันด้วยอะไร ศีลธรรมหรือ สีมาดดักคำพูดเขาไว้อย่างรู้ทัน แล้วที่พวกหล่อนทำกับฉันละแดน ฉันต้องเจ็บแค้นแค่ไหน พวกหล่อนทำกับฉันด้วยศีลธรรมงั้นหรือ ที่ผ่านมาเธอก็รู้นี่ แล้วคุณผู้หญิงคิดหรือครับว่าเรื่องนี้มันจะจบ ต้องจบสิ มันต้องจบแน่ และฉันกับเปี่ยมจะจบมันเอง สีมาดฉายยิ้มให้แดนอีกครั้ง ขณะที่เสียงกรีดร้องของแม้นวาดกำปนาตอยู่ด้านล่างนั้น ผสานไปกับแรงลมกรรโชกที่พัดเข้าหาใหญ่ จนมองออกไป เห็นเรือลำที่บ่าวชายสองคน พายเป็นลอยเคว้งอยู่กลางเวิ้งน้ำนั้น เรือลำนั้นโคลงเคลงอย่างน่ากลัว บ่าวชายสองคนหารือกันอย่างตระหนกว่าจะพายต่อไปให้ถึงศาลาหรือว่าจะพายกลับ แต่เมื่อมองไปเห็นเปี่ยมก็ตัดสินใจข่มความหวาดกลัวเอาไว้ แจวเรือต่อไปจนจะถึงที่หมายอยู่แล้ว หากเขาทั้งสองไม่ทิ้งพายแล้วร้องโวยลั่นอย่างเสียสติ ก่อนกระโจนลงน้ำตัวใครตัวมันไปเสียก่อน เปี่ยมมองเหตุการณ์นั้นแล้วไพล่สายตาคมไปยังศาลาแปดเหลี่ยมกลางน้ำ ร่างวิญญาณที่เปี่ยมเฝ้ารอจะได้เห็นปรากฏตัวอยู่ที่นั่นแล้ว อย่าทำเพื่อนกู เพียงเสียงร้องของผีคลั่งก็เขย่าทั้งเวิ้งน้ำให้สั่นสะเทือนจนเกิดเป็นหาคลื่น ร่างของบ่าวชายสองคนรีบร้อนตะเกียกตะกายขึ้นฝั่ง ขณะที่สีมาศกับแดนยืนตะลึงพลึงเพลิดเช่นกัน นายหญิงถอยห่างจากราวระเบียง แดนประคองเธอและพากันกลับเข้าไปในตึก เหลือเพียงแต่ความวิปริตยังเวิ้งน้ำเบื้องล่าง และเปี่ยมที่ยังยึดร่างของแมนวาดให้สุดเทียบธรณีใต้ฝ่ายเท้าของหล่อน ออกไปจากที่นี่ซะอีผีจันไร ที่นี่ไม่ใช่ที่ของมึง เปี่ยมหันไปทางบ่าวหนุ่มที่ยืนกลัวอยู่ด้านหลัง เอ้า ไอ้พวกตาขาว มาเฝ้าอีแมนวาดไว้ กูจะไปเอากระดูกอีเรือนแหวนเอง เปี่ยมลงเรือที่ผูกไว้ริมตลิ่งอีกลำหนึ่ง ภายหลังจากส่งมีดให้บ่าวหนุ่มไปใช้คุมแมนวาด แต่มีดเล่มนั้นน่ะหรือจะหยุดการต่อสู้ของแมนวาดได้ แมนวาดใช้โอกาสที่บ่าวหนุ่มกำลังถือมีดอย่างประหม่ากลัว เขากำลังกลัวผีเรือนแหวนจนอยากวิ่งหายไปจากตรงนี้ แมนวาดลุกตัวขึ้นอย่างเร็วและตรงเข้ากัดข้อมือของบ่าวผู้นั้นจนได้เลือด บ่าวหนุ่มร้องลั่นเสียงหลงเจ็บปวดจนยืนหมุนตัวไม่รู้สติ ก่อนที่แมนวาดจะคว้ามีดที่บ่าวผู้นั้นทำหล่น แล้วลุกวิ่งกระโจนตัวลงน้ำ มุ่งตรงไปที่เรือซึ่งเปี่ยมกำลังพายออกไปไกลจากตลิ่งแล้ว แมนวาดนั้นทั้งกลัวทั้งแค้นเพราะหล่อนว่ายน้ำไม่เป็น แต่ความกลัวหรือจะสู้ความพยาบาทได้ ก่อนที่พื้นดินใต้น้ำจะลึกไปมากกว่านี้ หล่อนต้องพาตัวเองไปถึงเรือของเปี่ยมให้ได้ และแล้วหล่อน ก็เหวี่ยงมือลงจับที่ขอบเรือ ก่อนดึงเรือให้หันกลับมาสุดแรง หลบด้ามพายที่เปี่ยมฟาดลงมาอย่างหวุดหวิดแล้ว ก่อนที่แมนวาดจะแย่งพายนั้นมาได้ กูจะไม่ยอมให้มึงทำร้ายเพื่อนกูอีกหนหรอกอีเปี่ยม เสี้ยวนาทีที่เปี่ยมไม่อาจหลบทัน แมนวาดสวนมีดแทงสีข้างของเปี่ยมจนได้ แต่เพราะเรือนั้นโคลงเคลงอยู่ ปลายมีดจึงแฉลบเพียงผิวเนื้อ แต่เปี่ยมก็หวีดร้องลั่นก่อนถูกแมนวาดกระชากลงจากเรือ มึงอยากฆ่าเพื่อนกูนักใช่ไหมอีเปี่ยม เปี่ยมหวีดร้องลั่นเมื่อถูกกระชากมวยผมก่อนใบหน้าจะกระแทกจมน้ำด้วยแรงกดมหาศาลของแมนวาด หล่อนกระเสือกกระสนจะดิ้นให้รอดแต่พละกำลังความแค้นของแมนวาดนั้นกลับล้นเหลือ แมนวาดจับเปี่ยมกดน้ำได้เพียงไม่กี่ครั้ง เปี่ยมก็นิ่งไป แมนวาดยิ้มอย่างเยือกเย็น ก่อนพลาออกมาจากตรงนั้น พยายามพาเรือขึ้นฝั่งเพื่อที่หล่อนจะตะกายขึ้นเรือแล้วพายกลับไปหาเรือนแหวนที่ศาลากลางน้ำ ทว่าเพียงหันหลังให้เปี่ยมอย่างประมาท แมนวาดก็ถูกเปี่ยมที่ลุกขึ้นและฟาดแขนกระแทกลงยังท้ายทอยเต็มแรง แมนวาดยืนโคลงอยู่ในน้ำมีดพลัดหลุดล่วงไปจากมือ และผู้ครอบครองมีดนั้นจึงกลายเป็นเปี่ยม จบสิ้นกันสักทีตรงนี้เถอะมึงอีแมนวาด ชั่ววินาทีแห่งความตายนั้นทะยานสู่ร่างของแมนวาดอย่างมิอาจตั้งรับ มีดคมฝังแทรกสู่หน้าท้องของหล่อนจนด้ามคมแทบมิด เปี่ยมหัวเราะล่าสาแก่ใจขณะที่ร่างของแมนวาดทรุดร่วงจมลงสู่เวิ้งน้ำตรงนั้น เปี่ยมถีบร่างของหล่อนให้ลึกจมลงไปกระทั่งหายลับไปจากผิวน้ำ ห้วงน้ำอันเยียบเย็นราวกับจะดึงร่างของแมนวาดให้ลึกลงสู่ความตายในทุกชั่วขณะ แมนวาดยังรู้สติอยู่แต่หล่อนก็รู้ว่าคงอีกไม่นานหรอกทุกอย่างจะดับสิ้นลงไปพร้อมกับลมหายใจของหล่อน ฉันขอโทษนะเพื่อนรัก หล่อนหลั่งน้ำตาอย่างทรมานสาหัส ดวงจิตอ่อนไหวและพร้อมที่จะลาลับไปในอีกไม่กี่อึดใจนี้ ฉันขอโทษนะแหวน ที่ไม่อาจรักษาที่แห่งนี้ไว้ให้เธอ แต่ฉันจะไปหาเธอแล้วนะแหวน ร่างที่จมลึกลงไปและไกลออกจากฝั่งมากขึ้นเรื่อยๆนั้น แสงจากเบื้องบนไกลออกไปทุกที มารับฉันด้วยนะ แหวน ทันใดนั้นเอง ก่อนที่หล่อนจะสิ้นสัมปชัญญะ ห้วงน้ำอันเปล่าดายนั้นกลับส่งความรู้สึกอบอุ่นอย่างประหลาดเคลื่อนละลอกเข้ามา ดวงตาที่ใกล้ปิดลงชั่วกาล กลับได้เบิกมองภาพที่หล่อนไม่คาดฝันอีกครั้ง เรือนแหวนในรูปกายขาวซีดนั้นว่ายเข้ามาหาหล่อน เรือนแหวนกอดแมนวาดไว้อย่างแนบแน่น แมนวาดร้องไห้อยู่ในห้วงน้ำอันแสนเหงา ก่อนจะต้องตกตะลึงพลึงเพริดกับเสียงพร่าของเรือนแหวน ยามบอกให้หล่อนรู้ว่าต่อจากนี้ไป สิ่งใดจะเกิดขึ้น ฉันไม่ยอมให้เธอตายหรอก แมนวาด